ใช้พื้นที่นี้บอกขอบคุณทุกคนเลยนะครับสำหรับทุกกำลังใจที่ผ่านมาตลอดหนึ่งอาทิตย์นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็กำลังใจทุกคนที่ให้มาเนี่ยผมดูและจริงๆนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาสุขภาพ mental ของผมมากๆนะขอบคุณมากๆครับ ครับผมในพื้นที่นี้อยากจะบอกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณอาเซ่ของผมเป็นอย่างแรกเป็นคนแรกเลยนะครับผม แต่ว่าโลกนี้ผมก็ไม่นึกถึงว่ามันจะมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับขอใช้พื้นที่นี้ครับผมอยากขอบคุณแฟนดอมอื่นด้วยที่เข้ามาเป็นส่วนร่วมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับใครช่วยไปแปลได้ก็ดีนะครับเพราะว่าผมอยากจะบอกขอบคุณพวกเขาเหมือนกันแต่ผมไม่อยากแบบออกมาโพสต์นะครับผมเพราะว่าไม่รู้สิ คืออยากพูดเองดีกว่าที่จะแบบมาโพสต์แค่เป็นตัวอักษรไม่กี่ตัวอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ระหว่างที่ผ่านมาผมรู้ว่าหลายๆคนเป็นห่วงครับผมถามว่าดีขึ้นไหมขึ้นขึ้นลงลงครับ แต่ว่า <laughs> เป็นช่วงที่กำลังดีขึ้นครับผม ดีขึ้นได้ยังไง ผมไปดูทวิตหนึ่งมาครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเจออะไรมาเขาบอกว่าทวิตนี้เขาบอกว่าใครที่อยู่รอบตัวอยู่แล้วอยู่คิดว่าไม่ใช่ไม่ happy การตัดออกไม่ใช่สิ่งที่ผิดครับผม ซึ่งคนที่โพสต์ทวิตนี้คือพี่แจ็คสันนะครับผม Jackson Jack, if you're watching, I want to say thank you, man. I really love you. Appreciate it. ซึ่งผมก็เลยแล้วก็มีหลาย ๆ คนที่ให้คำแนะนำมาครับผมเพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้เหมือนกันครับผมผมว่าผมก็เลยพยายามจะคิดว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเป็นส่วนส่วนหนึ่งของการเติบโตของผมครับผมผมจะไม่ take มัน personal มากครับผมต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับผม ซึ่ง
รักแบม
มีสิ่งหนึ่งที่ผม
รักแบม
เก่งมากนะ ขอบคุณมากครับผมนะครับ ซึ่งพอผมไม่ได้เลือกที่จะชนะมันแต่ผมเลือกที่จะยอมรับมันเนี่ย มันดีขึ้นจริงๆครับผมผมรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และที่สำคัญนะครับผมจากคำที่พี่แจ็คบอกเนี่ย ผมก็เลยกลับมาย้อนดูตัวเอง มีหลายคนจริงๆครับที่เขาติดตัวผมเนี่ย เพราะว่าเขาอยากเอาผลประโยชน์ หรือว่าเขาอยากเอาเฟรมของผมครับผม ซึ่งคนเหล่านี้หลังจากนี้ไปจะไม่เห็นอยู่แถวผมอีกแล้วครับผม เขาก็คงนึกว่าผมจะไม่รู้ตลอดชีวิต เขาคงนึกว่าผมจะใจอ่อนไม่กล้า ถึงเวลามันก็ต้องเด็ดขาดนะครับผม เพราะฉะนั้นหายห่วงนะครับทุกคน หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ทุกคนรอบข้างที่อยู่กับผมตอนเนี้ยเขาดูแลผมดีและเขาใส่ใจมากๆครับตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น คนที่เพิ่งจะได้ร่วมงานกับผม หรือว่าคนที่ร่วมงานกับผมมานานมามากๆแล้วนะครับผม พวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมาลุกขึ้นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับคนที่อยู่รอบตัวผมเนี่ยหวังว่า จะเหลือแต่คนที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ผมรู้สึกว่าเป็นคนของผมจริงๆนะครับผม แต่ว่า อย่างน้อยที่สบายใจ ก็คือ คนของผมมันอยู่ตรงนี้เยอะอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับผม เป็นห่วงได้ครับไม่เป็นไรครับผมแต่ว่า ผม ผ่านมา10 ปีแล้วตั้งแต่เป็นเด็กฝึกจนถึงตอนนี้ผมยังผ่านมาได้เรื่องแค่นี้ทำไมผมจะผ่านไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้น ผมทำได้นะครับอยากให้ทุกคนหายห่วง แล้วก็เรา สนใจแต่ ความสุขที่เราจะมีกันในอนาคตดีกว่านะเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าครับผมก็คือการที่ทุกคนเนี่ยมาแบบแนะนำหลายๆอย่างให้ผมฟัง มันแล้ววิธีเหล่านี้มันทำได้จริงอ่ะขอบคุณมากจริงๆครับผม รักทุกคนเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคไม่ emotional มากนะครับผม อะไร